โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้มา test งานนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ก็เป็นงาน clone multi switch นะครับของ ที่ใช้งานคู่กับ Effect Strymon นะครับ ก็จะเป็น Big Sky Timeline Mobius อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันจะแตกต่างกันไป ทีนี้ลูกค้าก็ต้องไปตั้งค่าเซตค่าเนี่ย แล้วก็อ้างอิงจาก manual นะครับ ตรงนี้ก็คือคู่กับสาย TRS นะครับ TRS ตัวนี้ นะครับ เฉพาะตัว เอฟเฟกเนี่ยอยู่ที่1,200นะครับ ไม่รวมสายนะครับ ก็ยังไงสายเนี่ยก็คือจะขายตามความยาวนะครับ จะเป็น TRS นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา test ก่อนนะครับว่าใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ตามของ multi switch เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางตัวBig Sky เนี่ยตั้งไว้เป็น blank นะครับ แบบ blank นะครับ ก็ซ้ายขวาเนี่ยจะเลื่อน blank นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ส่วนที่เรา ทำ blank ไว้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเปิดปิดนะครับ ใช่ไหม
เป็นสลับ ABC
อ๋อ <laughs> โอเคสำหรับ ABC นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
ใช่ครับ
ยืมน้องมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นสำหรับ ABC นะครับ ก็จะมีโหมด preset นะครับ โหมดที่เป็น blank แล้วก็มีโหมด tap โหมด loop นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าที่ตัว global ได้เลยนะครับ แบบนี้นะ มันก็เข้าไปที่
EXP
exp นะครับ md กดอีกทีนึง
แล้วก็เลือก
ก็จะมีเลือก อันนี้เป็น preset นะครับ test preset มี tap นะครับ มี pedal นะครับ
ก็มีแบงค์ตัวแบงค์เมื่อกี้
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลอง test preset ให้ดูโอเค กดออกนะครับ preset ก็อย่างที่ตามนั้นเลยครับ preset ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ นี่นะครับ ตาม preset ของตัว โรงงานตั้งมาก็ดีหรือเราจะตั้งเองก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้พอเราเลือก preset มาที่ B ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัว control เปิดปิดนะครับสวิตช์ตรงกลาง แบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็งาน custom นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าทำสีพื้นบวก300นะครับทำสีติดลายบวก500 บาทนะครับ ตัวสวิตช์1,290 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ แล้วก็สายนี้ก็ต่างหากนะครับ อีกราคาหนึ่งนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม